ภูมิปัญญา Story
ผมทักษิณมินมั่นกับประธานกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนบ้านแหลมโฮมสเตย์ ท่องเที่ยวชุมชนเพื่อการอนุรักษ์ครับความเป็นมาของกลุ่มเรานะครับเริ่มจากการที่พวกเรารวมกลุ่มกันในชุมชนนะครับอาจจากไล่สาขาไล่อาชีพนะครับกลุ่มบ้านผักกลุ่มเรือประมงกลุ่มอาหารนะครับเพื่อจะทำการท่องเที่ยวเพื่อจะจุดหลักก็คือเพื่อจะนำคนข้างนอกมาเที่ยวบ้านเราเพื่อเอารายได้มากระจาย สิ่งแรกที่ทำก็คือการพานักท่องเที่ยวไปปลูกป่าชายเลนนะครับถึงบ้านเรามันจะมีแต่ทะเลโคลนป่าชายเลนถึงมันเป็นต้นทุนอยู่แล้ว เราก็ทำกิจกรรมพานักท่องเที่ยวไปกินกาแฟไปเลวันแล้วก็กลับมาปลูกป่า ทำไปทำมาได้สักระยะนึงในความคิดของผมผมว่ามันน่าจะไม่ work ถ้าเรามีแค่นี้พอคิดไปคิดมาที่อื่นมันก็มี ก็คงไม่มาถึงเราหรอกกิจกรรมเหล่านี้ ที่อื่นก็ได้ ก็ยังคิดว่าทำหรือให้มันมีไฮไลท์มากกว่านี้เลยให้มันต้องรู้ว่าที่นี่ที่เดียวเท่านั้นที่จะมากิจกรรมนี้ ขณะที่ผมคิดไปครับผมอยู่ในทะเลโคลนนะผมลงไปข้างล่างเพื่อต้องการให้นักท่องเที่ยวลงมาเล่นโคลนกับผมมันเขาไม่ลงเขาหน้าว่าเดี๋ยวเขาจะลงกับน้ำมันเพราะมันน้ำข้น อาจจะจวงมือไปก็ยังไม่กล้า ผมก็เลยคิดภาษาผมว่าเดี๋ยว ถ้าอย่างนั้นผมทำกิจกรรมกับโคลนนี้ก็โดยการเอาโคลนมาปาเล่นกับเพื่อน ซึ่งคนขับเรือ พอผมปาเล่นไปมาถึงบังเอิญคนที่มาเที่ยวก็อยากจะสนุกด้วยเขาก็ลงไปเล่นโคลนกับผมกันนะครับปาไปปามา ย่ำโคลนไปย่ำโคลนมาผมก็เลยรู้สึกว่าโคลนที่นี่ ทำไมมันละเอียดมันหนิ่ม ก็เลยเอามาทาตัวแล้วก็ถ่ายรูป ส่งลงเฟซบุ๊กให้เพื่อนช่วยถ่ายส่งไปมั่งครับกลายเป็นว่าใครต่อใครก็อยากจะมาปลูกต้นไม้เพื่อจะแล้วก็จะมาเล่นโคลน นะครับนี่คือที่มาของการทำสปาโคลนครับผม ถึงแล้วนะครับ บริเวณนี้คือ signature เอานี้นะครับคือ signature ของเรานะครับไล่คนบนตึ้งโคลนเราต้องห้าวันอยู่ในป่าชายเลนในจริงๆแล้วไม่นะครับ โคลนของพวกเรามันอยู่ในทะเลนะครับ ทีนี้การเลือกโคลนนะครับมันจะมีอยู่3แบบโคลนทีนี้มันจะมีอยู่3แบบ หน้าบนมันจะเป็นโคลนเลี้ยวๆนะครับ สีไม่สวยงามแต่พอชั้นที่2มันจะเริ่มงามมันจะเริ่มเป็นแถนเป็นครีมนะครับยิ่งชั้นที่3มันจะยิ่งลึกมันจะยิ่งทำให้ โคลนสีเรายิ่งสวยกลายเป็นสีเทาเงามันวาววับเลย นี่คือสิ่งที่พวกเราค้นพบ แล้วก็มันสามารถดึงให้นักท่องเที่ยวเพื่อคนที่ชอบมาเข้ามาพวกเราอะครับ เข้ามาในหมู่ในชุมชนเราอะ จากนี่ครับนี่ส่วนหนึ่งป่าชายเลนเนี่ยมันกรองกากต่างๆเอาไว้เอายึดติดป่ากับแล้วก็มันลงมาแต่เรธาตุ ต่างๆที่ลงมาในนี้นี่ครับที่ลงมาในทะเลมาสะสมหมักมุ่มกันหลายๆปีมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับนี่ ทีนี้เรามาพูดถึงสรรพคุณของโคลนแล้วนะครับตามภูมิปัญญาของคนโบราณนั้น โคลนนะเขาเอามาโปะผิวหนังโปะแผลโปะที่ว่าเป็นพืชคันครับ มันทำให้รักษาโรคผิวหนังได้ นะครับเด็กกันคนเก่งครับเขาจะเอาโคลนนะ มาโปะอ้วเด็กๆที่ว่าเป็นฮิตเป็นเหล้าคาดังเค ซึ่งทีนี้ มันมาตรงกับผลวิจัยปัจจุบันที่ว่าพวกเราได้เอาโคลนเนี้ยไปให้มาอาจารย์จากมหาวิทยาลัยวิจัย ว่าโคลนทะเลที่นี้มันมีส่วนผสมของเกลือทะเลและสารอื่นๆอีกมากมาย รักษาสุขภาพผิวเราด้วยนะครับผม
ในกระบวนการดำเนินการโดยการเอาโคลนมาทำเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวที่นี่นะคะ เราได้ผ่านกระบวนการอย่างแรกในทางวิทยาศาสตร์ก็คือนำโคลนมาทดสอบนะคะ โดยในระยะ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการทดสอบอย่างต่อเนื่องปีละครั้งนะคะ จากหลายสถาบันมาก โคลนจะต้องผ่านกระบวนการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้เห็นถึงความปลอดภัย และไม่มีสารตกค้างในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ เรายัง ต้องสร้างการรับรู้ให้กับชุมชน และก็ให้องค์ความรู้ว่าการที่จะเอาโคลนมาเล่น ไม่ว่าจะเป็นโคลนสดหรือผ่านมาการแปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องมีความรู้ทางหลักวิทยาศาสตร์ โคลนจะต้องไม่มีแคดเมียม หรือสังกะสี หรือแมงกานีสที่มันเป็นอันตรายต่อการเล่นโคลนทำให้ที่นี่ประสบความสำเร็จ จนมีฝรั่งหลายท่านบอกว่าโคลนที่นี่เนี่ยละเอียดมากกว่าที่โคลนเดดซีตรงนี้ค่ะอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองมาสัมผัสเองนะคะ ก็จะรู้ว่าโคลนที่นี่ที่เขาบอกว่าที่นี่ไม่มีอะไรเนี่ยนะคะมันจะมีอะไรแน่ๆนะคะ อยากให้มาท่องเที่ยวกันเยอะๆ แล้วจะเห็นว่าการที่จะทำการท่องเที่ยวแบบนี้ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ชาวบ้านจะคิดกันได้นะคะ จะต้องมีองค์ความรู้เข้ามากำกับเสมอค่ะ
เรามารู้จักโปรแกรม บ้านแหลมกันนะครับ โปรแกรมการท่องเที่ยวบ้านแหลมที่นี้ครับ นักท่องเที่ยวต้องตื่นเช้ามืดเลยตื่น6 โมงเช้าเลยเพื่อจะนั่งเรือไปกับพวกเรานั่งเรือชาวประมงนะครับ ไปจิบกาแฟเหลวัน ชาวบ้านก็จะเอาเตาถ่านเอากาน้ำร้อนนะครับเอากาแฟเอาขนมพื้นบ้านต่างๆใส่ไปกินในเรือนะครับ เมื่อถึงเวลานะครับพอไปถึงนู้น มาน้ำร้อนเดือดพอดีแสงแดดก็โผล่ขึ้นมานะครับท่านจะได้บรรยากาศชิวๆนี่โปรแกรมนี้เราเรียกว่าจิบกาแฟเลวันนะครับ ท่านจะได้กินกาแฟไปบางๆฟังเรื่องราว ของวิถีชุมชนนะครับเรียนรู้การออกทะเลจาก ใกล้ชุมชนนะครับ พอเสร็จแล้วพอท่านเบื่อท่านเริ่มเซ็งเริ่มร้อนนะเราก็จะพามาโปรแกรมเด็ดของเราก็คือ เป็น signature หรือว่าไฮไลท์ของเราก็คือการสปาโคลนข้อย้ำนะครับว่าละเอียดเนียนที่สุดในโลกผมก็ย้ำคำมาในโลกเลยนะผมไม่ได้พูดเองนะครับอันนี้เป็นการบอกจากนักท่องเที่ยวนะครับ พอสปาโคลนเสร็จแล้วนะครับเราลองเรือกลับมาระหว่างทาง อันนี้เป็น เนื่องด้วยบ้านแหลมโฮมสเตย์นะครับเป็นการท่องเที่ยวเพื่อการอนุรักษ์เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวต้องมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์กับพวกเรา สิ่งที่ท่านทำได้ง่ายทำได้ทั้งปีก็คือการปลูกต้นไม้ในป่าชายเลน นะครับเราจะแวะปลูกป่าชายเลน ในส่วนของการปลูกป่าชายเลนนะครับเราได้อานิสงส์จากสช.ถึงก็มาช่วยในเรื่ององค์ความรู้มาอบรมให้กับพวกเรา เรียนรู้วิธีการปลูกโกงกาง เรียนรู้ว่ากงในป่านี้มันสมควรปลูกต้นไม้พืชอะไรนะครับ น้ำปนนี้ต้องสมควรปลูกต้นไม้อะไรนะครับฤดูนี้ปลูกอะไรนี้ และก็ที่มากกว่านั้นนะครับที่เป็นภาคภูมิใจของเราก็คือ ในตำบลถาลานี้หรือว่าในอำเภอก็ได้ครับ ธนาคารต้นกล้า ธนาคารต้นไม้ในป่าชายเลนมีที่บ้านแหลมทีเดียว นะครับเราสามารถแบ่งปันต้นกล้าให้กับ ชุมชนตัว ริมป่าชายเลนได้เลยครับนี่คือส่วนหนึ่ง สิ่งที่ตช.มาสร้างความภาคภูมิใจให้กับเรามาสร้างทำให้พวกเราได้ต่อยอดมาเป็นโปรแกรมต่างๆอีกมากมายดังต่อไปนี้ที่ผมจะพูดต่อนะครับ เมื่อเราปลูกป่าชายเลนเสร็จแล้วนะครับเราก็ถึงฟังล้างตัวให้เรียบร้อยนะครับนะ หลังจากนั้นก็มาทานข้าวอาหารเที่ยง signature ของเราหลายเลยครับข้าวมันโคลนกับซีฟู้ดตามฤดูกาล ซึ่งอาหารเนี้ยกับอาหารทะเลเนี้ยมันจะเป็นอาหารทะเลสด วันต่อวันที่ชาวบ้านได้มาเท่านั้น พอทานอาหารเสร็จแล้วสำหรับครอบครัวไหนที่ยังมีเวลาไม่อยากกลับ เราก็จะให้ไปทำ ไข่เค็มมักโคลน เพราะไทยเราเป็นทะเลโคลนนะครับเราเอาวัตถุดิบจากทะเลซึ่งเป็นโคลน มาใส่เกลือสักนิดพอโคลนมันเค็มอยู่แล้ว มาทำเป็น ทานอาหารโดยการเอาไข่เค็มมามักมาดอง เพื่อเป็นท่านเรียนรู้เพื่อเป็นอาชีพให้กับสมาชิกในชุมชนอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมแล้วก็เป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวด้วยนะครับ นอกจากไข่เค็มโคลนเลยนะครับเรายังมีการทำกิจกรรมผ้ามัดย้อม จากสีธรรมชาติที่ธรรมชาติได้มาจากไหนก็ได้มาจากต้นโกงกางเรือป่าชายเลนที่ชาวบ้านช่วยกันดูแลพอมันโต ก็เอามาสร้างรายได้เอามาสร้างประโยชน์เอามาสร้างคุณค่าเพื่อพยายามมูลค่า มาทำเป็นผ้ามัดย้อมย้อมสีจากธรรมชาติทีนี้แห่งเดียวเหมือนกันเหล่าที่ท่านจะได้กินเรียนรู้กัน กินใบโกงกางเทมปุระ หรือว่าโกงกางสเน็ก สำหรับขอขนมโบราณนะครับขอขนมโบราณขนมเด็กเราก็มีครับเรามีขนมเปียกปูนของเราเปียกปูนใบโกงกาง และเรายังมีโฮมสเตย์ซึ่งเป็นที่พักของชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนด้วยครับ โปรแกรมเหล่านี้นะครับจะอยู่ในบ้านแหลมโฮมสเตย์หนึ่งวันนี้ผมเรียกว่าโปรแกรม one day trip นะครับเชิญมาที่นี่ครับที่บ้านแหลมโฮมสเตย์ครับผม ต่อไปเรามารู้จักผลิตภัณฑ์ของพวกเรานะครับตัวนี้คือมาร์กหน้าครับ ส่วนตัวนี้ มักผมนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวเล็กเลยที่พวกเราภาคภูมิใจครับก็คือสบู่ ทั้งหมดนี้ครับได้มาจากโคลนทะเลของเราจากอ่าวทองคำทั้งนั้นเลยครับ สำหรับช่องทางติดต่อบ้านแหลมโฮมสเตย์นะครับผู้ใดที่สนใจจะมาเที่ยวนะครับ เรามี Facebook นะครับ Facebook ของทักษิณมินมันนะครับหรือว่าเบอร์โทร 065 513 7273 ครับ บาเล่หมดสเตย์ที่นี่ไม่มีอะไรมีแต่หัวใจและความสุข
ณอ่าวทองคำคือทะเลบ้านฉัน เขตแคว้นแห่งแดนธรรม นครศรีอำเภอท่าศาลา เมืองคนดี อากาศดีดี ผู้คนก็น่ารัก วิสาหกิจชุมชนเป็นลูกชาวเล อนุรักษ์ป่าชายเลน บ้านแหลมโฮมสเตย์ท่องเที่ยว